เผยความสวยเป้ยในวัย 43 กับชุดอยู่บ้าน เรียกว่าเป็นคุณแม่ลูกสองที่ยังสวยไม่เคยเปลี่ยนเลยสำหรับนักแสดงสาวเป้ยปานวาดที่เจ้าตัวมักอัปเดตความสวยของเธอ ผ่านทางไอจีอยู่บ่อยๆ ทำเอาหนุ่มหลายคนถึงกับใจละลายทีเดียว เพราะชาวเน็ตต่างมองว่าเจ้าตัวนั้นหน้าเด็กอย่างมาก ด้วยความที่สาวเป้ยมักดูแลตัวเองอยู่เสมอ บอกเลยว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น ล่าสุดสาวเป้ยปานวาดได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ที่อยู่ในชุดอยู่บ้านที่ถือดอกไม้ช่อสีแดงระบุว่าขอบคุณน้อง @คุณโฟ สำหรับดอกไม้ใกล้วาเลนไทน์แล้วสั่งดอกไม้ร้านน้องโฟได้เลยนะ งานนี้เหล่าแฟนๆต่างเข้าแสดงความยินดีชื่นชมความสวยของสาวเป้ยกันอย่างล้นหลาม ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ